ดินปะดินพูดปะ
ไม่ได้ยิน แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่ง
มันยิงมา
สแคป
คนทางขวาคน ทางที่เรามาคน
Ах ты хер ебучий!
ไอ้สัตว์สแคปมากูอีก
О, кепка ебаная!
แม่งเจ็ดเอ้ย ไอ้เชี่ยนี่รู้แล้วกูอยู่ตรงนี้
มันวิ่งมาแล้ว
ตาย
มันตายใช่ปะ
ใช่มันตาย อยู่ข้างในเหมือนมาหาสมุดไม่เจอ
อ๋อสมุดไม่เจอ
เออเฮียเหมือนมันวนหา วิ่งสองสามรอบอยู่วนหาอยู่
เหมือนมึงวันนั้นอ่ะอุ้ยหาสมุดไม่เจอ
หมุนอยู่ตรงนั้น
เย็นหน่อย มาละ
ตาย
ตาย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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายแล้วมันตายแล้วตายแล้ว กูตายกู
อุ้ยไอสัตว์
ไปนะ
เฮ้ยปืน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 เฮ้ยปืน
ไปนะ ปืนไม่เอานะเลย
ผมได้ถอย
ไอ้อุ้ยเราไปอุ้ยไอ้อุ้ยไอ้
ไม่ลืม
อุ้ยอุ้ยหลบ
อุ้ยไอ้อุ้ยไอ้โดนดึงไอ้โดนดึงขาไอ้กูเข้าก่อน
อดแดกอดแดก
ไม่มีอะไรเลยสัตว์
อด แดก
มีแต่ข้าว
วางนุกวางนุกวางนุก
ห้องอาหารนะหนูอยู่ห้องอาหาร
ผมขึ้นเคียงหมดฮะ
อุ้ยเข้ามาเลยอุ้ย
ห้องอาหารไม่มี
ไม่มีรีบฟาร์มไม่มีรีบฟาร์มรีบดึงพวกน้ำลูกดึงพวกอะไรแล้วไปต่อ
ใครว่าแต่เสื้อขาวเฮ้ย
เมื่อกี้ใครยิง
เสื้อขาวก็บอทไง
เชี่ยเหมือนคนเลยอะ
มีคนรุดหญ้า
อยู่ตรงไหนพี่
ไม่มีปาระเบิดมาแล้วมา
เน็ต มีเน็ตนะ
เฮ้ยนี่ไงโค้ดใช่ป่าวะ
แล้วมาแล้ว หลังไง หลังเลยหลังเลยออกไป
ตาย บอดที่ไหนละคน ตายแล้วเสื้อขาวเห็นตัวเดียว
นี่กี่ตัว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อุ้ยเอาไปขวา เออ
ตาย
ตายแล้ว ใครวิ่งเนี่ย
ตัวนะไม่รู้ ใครวะ
โอ้ย
อะไรวะ
พี่โอ
ตายตายตาย
มันมี 3ตัว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เราก็เลยปล่อยไม่ยิงตัว
อุ้ย
เสียงใคร
ที่สอง
ตายนี่ไงตายละ สัตว์ ฟูฟูเลย
เพื่อนมา
เกาะพี่
พี่เก็บเกาะเก็บเกาะก่อน
เกาะก่อน
พี่ไม่มีเกาะด้วย
อืม โอ้ฟังสักทิ้งไปดิ
เหี้ย ไอสัตว์ปืนมาขัดตอนนี้
คุณพก
สัตว์ เลือดไหล
มัน
แตกแตกแตกผมแตกขอ
ซ่อมเลย ในปั๊มหรือว่าหลังปั๊ม
พี่เอกดักอยู่ข้างในแหละในปั๊มในปั๊มในปั๊ม
อยู่ข้างในเหรอ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในสองตัว
อยู่เข้าข้างหลัง เข้า
ตามพี่โอ
ผมเหลือสองแม็ก
จากด้านหลัง
พี่เอกไปช่วยเพื่อนดิ
ใครเข้าใครอยู่ในปั๊มป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
โอเคโอเค
ไม่มี
อุ้ยถอย ไม่แม่นไอ้เหี้ยไม่แม่นถอยถอยถอย จะปาให้เข้าให้ได้แต่ไม่เอาเดี๋ยว
เคลียร์หน้าปั๊มเลยเดินเคลียร์หน้าปั๊มไปหาเพื่อน
หน้าปั๊มมีหน้าปั๊มมีปั๊มมี
เนื้อตายหนึ่ง
เก็บ
ไปได้ถอย
อ๋อตาย ไรเดอร์ออกขวาไปตัวหนึ่งพี่ไม่ยิงให้ผม
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย นึกว่าพวกเรา
ไรเดอร์ตายไรเดอร์ตาย
ตายตายตาย
ตายหมดตายหมด
ตาย
พี่เอกตาย
ไปพี่ไป
บอส
บอสเหรอ
ยังหนูเคลียร์สอง พี่มีนะ
แค่ธรรมดา
หนูอยู่สอง
นี่อยู่หนึ่งเคลียร์หนึ่งสุดทาง
คน
พี่ยิงอะไรพี่
คนอันนี้คน
ตายไหม
ตาย ไม่รู้หมดยังอุ๋ยขับที
ใครโดนยิงวะนั่นน่ะ
อุ๋ยยิงอุ๋ยยิงอุ๋ยยิงใครไม่รู้
เอ้าเหี้ยไม่ตายกระสุนหมด
โว้ยเอ้ยยิงไม่หมด ชั้นสองตายหนึ่ง
พี่ห้องนี้
คืออะไร
เฮ้ยใครวะเนี่ย ในห้องนี่ใคร
คืออะไรแม็ก
ผมอยู่ชั้นสอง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 
คนเหรอ
เจ็บมากคน
โอเค
อยู่ทางไกล ช่วยหน่อย
ขึ้นไป
อุ้ยใครวะ
พี่
กำลังขึ้นไปนะบันไดกลางนะบันไดกลางนะ
ใครขึ้นมา อยู่ขวาแหละพี่อยู่ขวาแหละ
ตายตายตาย ถูรังเปิด
ชั้นสองชั้นสอง
มันไอ
ตายหนึ่ง โอ
เฮ้ยข้างหลัง้
ย
แม็กเป็นไง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เน็ตไปหน่อยพี่
เนี่ยไปแล้ว
มันอยู่ในห้อง
ห้องซ้ายขวา
ไม่เห็นไม่เห็น
น่าจะขวานะ
พี่ล็อกขวาไว้แม็กดูซ้าย ขวาซ้าย
โอ้ย
โอ้ย
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ตายไหม
แม็กตาย
กูตายแล้ว
พี่โออะ
พี่ยัง
ไม่มีเน็ตอะเมื่อกี้ผมไม่มีเน็ต
เติมหน่อย
พี่โออยู่ไหน
ขึ้นมาเจอพี่เลยอุ๋ย พี่เปิดไฟเล็งอยู่เนี่ย
ที่โดดนี่ปะ
ใช่ มันตายหนึ่ง ตายสอง หมด
คลิกขวาสองครั้งเจ๊
จอกชิบหายสัตว์